อยู่ออสเตรเลียค่ะ ช่วงนี้นะคะก็เข้าเมืองไปกินอาหารไทยบ่อยค่ะ เนื่องจากว่าลูกๆนะคะ ชอบนั่งรถไฟก็เลยไปกินร้านไทยร้านนี้ค่ะ ตกแต่งร้านน่ารักนะคะอารมณ์ street food แล้วเมื่อกี้เห็นมีรถเข็นไอติมด้วยอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะคะจัดก๋วยเตี๋ยวหมดเลย
มากินอะไร
น้องกินก๋วยจั๊บค่ะ น้องชอบไหม
ชอบ
อร่อยไหมคะ
มันน้องหิว
โอเคค่ะ แม่ถามเยอะไปหน่อยนะคะ แก้วแรกมาค่ะ ชาไทยนะคะ 6 ดอลลาร์กว่าๆประมาณ 160 กว่าบาทไทยค่ะ ส่วนจานนี้นะคะเป็นคนชอบกินไส้ค่ะ เครื่องในนะคะ ไส้ทอดค่ะ 10 ดอลลาร์กว่าๆประมาณ 260 กว่าบาทไทยค่ะ ถ้วยแรกมาแล้วค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมูนะคะ มีลูกชิ้น มีตับนะคะ มีกากหมูนะคะ ส่วนเส้นเป็นเส้นเล็กค่ะ ถ้วยนี้ 16 ดอลลาร์กว่าๆ410 บาทไทยค่ะ ถ้วยต่อมามันถูกใจคนชอบเครื่องในจริงๆค่ะ ก๋วยจั๊บนะคะ ก็มีเต้าหู้ทอดนะคะ มีไข่นะคะ มีหมูกรอบ มีหมูชิ้นธรรมดา แล้วก็มีเครื่องในแน่นๆ มีเลือดนะคะ ก๋วยจั๊บที่ถูกต้องนะคะ ต้องเครื่องในเยอะค่ะ ถ้วยนี้ก็ 16 ดอลลาร์กว่าๆประมาณ 410 บาทไทยค่ะ วันนั้นอีตันกินเยอะไหมครับ
กินเยอะครับ
อีตันกินอะไร
กินก๋วยจั๊บ
ถ้วยต่อมาก็ต้มยำที่ถูกต้องนะคะ มีเกี๊ยวมาให้ด้วยนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำรวมหมูบะหมี่ไข่ค่ะ ก็มีกระดูกหมูอ่อนนะคะ หรือเราต้องเรียกกระดูกอ่อนหมูใช่ไหมคะ มีหมูสับหมูชิ้นนะคะ มีตับแล้วก็มีไส้ด้วยค่ะ เป็นบะหมี่ไข่แบบเส้นแบนค่ะ ไม่ได้กินนานแล้วค่ะ ถ้วยนี้ 18 ดอลลาร์กว่าๆประมาณ 450 กว่าบาทไทยค่ะ พิกัดร้านขึ้นให้แล้วตรงนี้นะคะ